โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องไผ่
มึงงื้อ
ตรอทอปลอมปะเนี่ยทอจริงหรือทอปลอม
ทอปลอมดิพี่เย้ย
ยาจะนำพาสู่ชัยชนะ
ถ้าทอปลอมนี่โดนจับนะพี่สอน
ทำไมอ่ะ
นั่นมันทองปลอมเงื้ออย่างนี้
อ๋อทอปลอมบางงื้ออันนี้ต้องเก็บอะไรต้องเก็บ ไอ
เก็บตัวกลางไปเดียวอ่ะพี่
จริงเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าเรายังไม่มีใบจั่วเลยพี่พี่ไม่พี่ไม่มีคอยอ่ะถ้าพี่มีคอยน่าจะเก็บใบขวาได้นี่ไง
โอ้โหเต็มข้อ นี่ไงตั้งเลยนะ
ตังเลยตังเลย
นี่ เสียของจริงนะเราอ่ะ
จริงสกุชชี่
นี่นะ
ใครคือใครคือสกุชชี่นี่ไงพี่สอนทอจริงไหมล่ะ
นี่ไง เยียกคอจริง อ่าเธอหน้าแม่งไอ้นี่แน่นอนเลยว่ะเฮ้ยใช่ไหมเราเรานี่ได้นะแล้วเราลงอันนี้เราบัฟใช่ไหม
ใช่ใช่เราบัฟเราไปเต็มข้อ
เรา เราบัฟอ่า แล้วเราก็ลงนาก้าใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ฟาดหน้าดีกว่ามั้งแม่งหนึ่งหนึ่งเองอะโง่อะ
หวดหวด ไม่เทรดแล้วพี่ใครเขาเทรดกันอะ
เออ นี่นี่เต็มข้อไฟและเลือด
ถ้าพี่เทรดพี่ก็โดนไอ้ตัวนั้นเหมือนเท่าเดิม
มันโดนไอตัว
โนโน
no no ไอเชี่ยมันเขาเรียกว่าคิวไปดิ
ไม่เฮอเบอร์คิว
ถ้ากับ no ตอนนี้มันลบไปเท่าไหร่ลบไปหนึ่งลบไปใบนี้คือใบที่สองถูกป่ะเอ้ยใบที่สามลด no ลบไปสามตอนนี้ no สอง
สามครับ โนลบไปสามครับเพราะว่าจั่วจั่วเข้า turn ก็จั่วหนึ่งใบไง
ใช่ยกเว้นมันจะซวยจั่วได้ ได้กลาง
เป็นกลางเหรอน้อยมั้ง
ก็โง่โง่หน่อย โอ้ย
อุ้ย บัฟพี่บัฟฮิวโง่โง่โง่จัดเลย
บัฟแล้วบัฟแล้วฟาดหน้ามั้ง
ใช่บัฟฟาดหน้าดิพี่หรือว่าพี่จะอยากลำมาลำอยากลำก็เทรด
ลำยังไงอ่ะลำไม่ได้
เทรดแล้วก็ฮิว
ถูกป่ะต้อง
จริงๆจริงๆเทรดฮิวได้นะเพราะว่าเอเราพวกโนกับอะไรพวกเนี้ยซัมติงพี่
ข้าต้องคิดให้ดี
ไม่ถ้าเราบัฟตอนนี้เลือดเราเป็นเจ็ดแล้วนะมันมันโนไม่ได้แล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เลือดหกพี่สอน
ไม่มันบวกตูดสอง
เออเจอาใช่เจ็บแต่ถ้าเกิดเราเทรดเราฮิวอ่ะก็ได้ไงแต่ถ้าเกิดมันเล่นโนกับไบซัมติงอ่ะก็ออกได้เหมือนกันพี่เก็ตปะเพราะว่าโนโนซัมติงอ่ะอาวิกเกนสแต็กเนี้ยมันก็จะเป็นสองถูกปะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
แล้วแต่ว่าพี่สอนจะให้ค่าสี่ damage ตรงนี้มากแค่ไหน
โอ้ยพี่ให้เยอะเลยอ่ะ
วิ่งกันไปดิพี่ ฮิวหน้าเหรอ
เออ เนี่ยต้องไปแล้ว
เออต้องไปแล้ว
ไม่อ่ะฮิวไปดิ
โง่เป็นผมไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นผมมาผมเบสใส่แล้วมันจะ
ฮิวเขาได้ไหมอ่ะ เบสฮิวมันอะนะ
ไม่ไม่พูดเหมือนมีอ่ะเบสสองอีพี่เบสแล้วตีหน้าไว้เก้า damage
อ๋อเบสสองมันไม่ได้ไงมันไม่ได้ถ้าเบสก็เป็นเก้าเก้าได้โคตรโหดเลยนะ นี่เขี่ยโคตรยากเลยนะเนี่ย
ใช่
เชี่ยนากาไม่ต้องใส่วิกวิกนากาเอาวิกอสรพิษมันเรียกวิกอสรพิษ
พี่สอนละพิษ
อย่าไว้ใจใคร
เชี่ยมันลงพี่นูตมาว่ะ
ไม่เป็นไร ให้ยี่สิบพี่นุ้นเลย
เชี่ยเหลือสามโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
เชี่ยมันต้องอันนี้ก่อนข้ารู้ข้ารู้
ใช่ใช่ ข้ารู้
โอ้ยแต่เชี่ยเอ้ยเสียดายว่ะ
ต้องปล่อยต้องปล่อยพี่พี่ไม่มีตัว หาสลับล่างได้นะนี่ไงแล้วเจอไง
สลับร่างทำไมสลับร่างอะไรอ่ะ
ขวางไงจั่วมินเนี่ยนสองใบไงพี่มันได้จั่ว
อ๋อเอาเอาเอาแค่จั่วมินเนี่ยนสองใบใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ trade ต้อง trade ว่ะหรือจะตีหน้า
หน้าดิ
จริงเหรอหน้าจริงเหรอ
พี่จะเทรดจริงเหรอ พี่พี่รู้ไหมว่าเจหวงกล่าวเอาไว้อะ
ว่า
คนที่เทรดคือคนที่อ่อน
อ๋อโอเคงั้นเราไม่อ่อนแล้วเราแข็งแล้วแข็งโป๊ก
เนี่ย
มันต้องกลัวเราบ้างแหละเราเราบอกสามเจ็ดบอทเชี่ยมันโนว่ะ
นี่อ่ะผมบอกแล้วมันจะมีโนพี่สอน
ใช่แต่ว่า
เนี่ยไม่งั้นนั่นหนึ่งหนึ่งตัวเนี้ยพี่สอนจะได้เคลียร์ทีนี้ไปแล้วนานแล้วเก็ตป่ะ
อ่า
นี่ไงเพราะเราไม่เคลียร์หนึ่งหนึ่งไงมันจะต้องเอาหน้า
โอ้ยอย่างนี้เราก็โอ้โห เดี๋ยวนะโอ้ย เดี๋ยวนะยังไงวะเนี่ยเอาต้องจั่วก่อนต้องจั่วก่อนต้องจั่วก่อนถูกป่ะ
ใช่ครับ
ต้องจั่วก่อน
พี่สอนรู้
จั่วเข้าไป โอ้โหนี่บัฟนะ
อ่า
บัฟบัฟ ฮะ
ชอบจั่วอีกรอบปะล่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไงโซล่าก็จั่ว
อ๋อก๊อปปี้เหรอก๊อปปี้แล้วโซล่ามาแค่ตัวนี้คือจะไม่ทำอะไรถูกไหมจะเอาแค่นี้ถูกไหม
ใช่ แค่นั้นพอแล้วพี่
เออเออ เออเออเออ เออเหลือเกิน
ยอมอ่อนข้อให้เขาอ่อนยอมอ่อนข้อ
ข้ารู้ข้ารู้ นี่ไง
โอ้ย
อ
เออพี่สอนืพี่สอนใส่ตัว
ม
element มาไหมเนี่ย
element ไม่ถ้ามา element มานะกูป่านนี้กูรวยเลยเนี่ย
เรามา
เออเออน่าเรา เชี่ยมันเอาชิมิว่ะ
โง่ ไอตัวตอนแรกก็อยากจะถามนะแต่มันลง Lilight ดิ
<laughs> เอาชิมิ
เกือบเกือบจะด่าแล้วว่า Lilight อ่อนไม่อุ้ยไม่ได้
เอ้ยเราเราสามารถจั่วสามใบได้นะโอ้เชี่ยแม่งสองโนเลยว่ะ
สองโน หัวแตกเลยทีนี้
เออไอโนแค่โนเฉยๆยังไม่แตกอือหือ เชี่ยสิบสองแล้วโอ้โหต้อง
วิ
เชี่ยหนักแล้วว่ะ
พี่สอนนะลำเลยพี่ลำนี้เนี่ยลำแค่นี้ก่อนโตกึ้มธรรมดาก่อน
ลำยังไงอะลำ
เล่นวิกวิกอสรพิษจะสองใบพี่
วิกอสรพิษสองใบอ่ะวิกอสรพิษสองใบ
อ่าเราเราเล่นเวทเป็นสองใบถูกไหมตอนเนี้ย
อ่าใช่อ่ะแล้วเราก็
แล้ว ไอตัวเนี้ยไอตัวนั้นนะพี่ตัวดอกสองอะเล่นตัวดอกสองไปเลยพี่ ใช่
อ่าฮะ
แล้วพี่ก็ลำวิกอสรพิษใหม่แล้วพี่ก็ได้ได้ regen สี่พี่
อ๋อโอเค วิกอสรพิษก็คือ buff buff ตัวเดิมเลยเนาะ
ใช่ใช่ buff buff ตัวเดียวก็ได้พี่แล้วก็ไป trade value มา
อ่าฮะ
ครับ
อ่าโอเคแล้วก็วิกใบหนึ่ง
อ่าอ้าว อ่าวิกใบหนึ่งจบแล้วนึกว่าจะ trade no
เอาวิกใบหนึ่ง
ใช่พี่แล้วก็ regen regen พี่แล้วพี่ก็จั่วต่อ
รี เจน
regen regen พี่
รีเจนอ่ะ เลเจนด์แล้ว buff buff ถูกป่ะ
ใช่แล้วพี่จั่วจั่ว
จัวเลยเหรอไม่ buff ก่อนเหรอ
อาจจะจะเอา buff ได้แบบว่า buff ได้แค่ใบเดียวนะ buff ใบเดียวก็ได้เอา
เออ buff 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 ดีกว่า buff ดีกว่า buff
ขวาพี่
buff buff ขวาโอเคแล้วก็จั่วใบหนึ่งถูกไหมเชื่อมันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ แต่ว่าแต่มันลำโกงเทิร์นไง
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวกูไปไหนวะเนี่ย ไอ้ไอ้ elemental กูไปไหนวะ
ใช่ อาเธอร์หายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูดิพี่สอนนี่เรานี่เราทำแบบธรรมดานี่เนี่ย
นี่ลำแบบธรรมดาไม่ใส่ไข่นะเนี่ยโหฉันแม่งลำยากจริงว่ะถึงต้องเรียกน้องไผ่มาช่วยลำเนี่ย
เนี่ย เยอะนิ้วนิ้วผมนี่แบบแอนโค้งเว้าเลยนะพี่สอน
แอนงงเรียกว่างงงง
ลำเยอะเกินนิ้วม้วน
ไอ้เหี้ย อ่ะมันไม่เกี่ยวเนี่ย
อุ้ย
เจ็ดเจ็ดคืออะไรอ่ะ
มัน
อย่าบอกนะว่า
โฮลี่
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรวะ
เฮ้ย แล้วก็ buff ไปต่อดิ Elemental ไม่มาว่ะไผ่
ไม่เป็นไรพี่ buff หัวหน้าเลย
buff ด้วยนะ buff วิกวิกด้วยนะ
ใช่ใช่ buff บิ๊ก buff บิ๊กยัดเลยพี่แล้วพี่ก็ไอ้นี่ไงคนพบสัตว์ต่อ เล่นเนี่ยกำไง
เล่นกล้ามมา
แล้วก็ buff บิ๊ก ใช่เล่นกำนี่คือมันแบบจะล่ำล่ำตัวใหญ่
เออเล่นเล่นกล้ามมังงื้อ อันนี้เสือดีกว่าเสือดีกว่าเสือดีกว่า
เสือหมอกเสือหมอกเออเสือหมอก
เออว่ากูว่าไปอีกหนึ่งวิกว่ะกูว่าวิกวิกเลยว่ะวิกวิกว่ะ
ใช่วิกวิกยัดไปเลยก็ได้พี่
วิกตัวเดียวกันเลยตัวเดียวหมดเลยเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพี่
วิกอือหือ วิก ต้องใช้ตัว
แล้วก็ลงน้อชายไปเลยก็ได้ใช่เพราะว่าพี่ไม่ไม่จำเป็นแล้วแหละ
เออ กูไม่ตัวไอ้เชี่ยไปเข้าไป
มือขนาดนี้ <laughs> ไม่อยากตักแล้ว
อืม ไอ้เชี่ยเคลียร์ยากแกะห้าเก้าเมื่อกี้ดูแกะห้าเก้าอ่ะ
โอ้ แกะแกะเติบโตแกะแกะใส่วิกตัวนี้เย้ย
อ่ะอ่ะ แกะใส่วิกว่ะ ไอ้นี่อันนี้อันอันนี้อันนี้ไม่เรียกแกะเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เรียกว่าฉีก
หาเกิน ฉีก นึกมันมีมันมีอยู่นะพี่ stat ดอกเจ็ดห้าเก้า ตัว
เชี่ยมันคาบะทัวว่ะ
ตัวอากาวะ อุ้ย
อุ้ย
ปาปะทัว
อุ้ย
คือเหลือตัวเดียวอ่ะมันไปได้นะพี่สอนถ้าพี่สอนอีเลเมนต์ขึ้น
อีเมนขึ้นเออมันต้องรออีเมนขึ้นว่ะอีเมนแม่งไม่มา
บัฟระเบสใส่ได้เลย แบะ
แม่งไม่มาว่ะ กูต้องค่ารู้ค่ารู้ป่ะค่ารู้ค่ารู้ดีกว่า
อุ้ย มัน
ไม่อย่างไรเราก็ต้อง
ค่ารู้ค่ารู้วิ่งจากค่ารู้กี่ตัว แป๊บหนึ่งนะพี่พี่บัฟได้เท่าไหร่หนึ่งสองสาม
ค่า พี่บัฟได้ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่มันจะ
เจ็ดแปดเก้าเก้าเองว่ะ
ใช่มันจะไม่ถึงมันจะออฟไปหน่อยนึงอะ
อืมก็ค่ารู้ก็ได้มั้ย
หรือว่าจะแบนค่ารู้เอ้ยพี่ว่าแบนแบนไอ้ค่ารู้แล้วก็บัฟบัฟดีกว่าค่ารู้แล้วก็บัฟบัฟ
อ่าใช่ใช่
โอ้โหเบสว่ะ
อุ้ย ดูดไหม
เบสแล้วดูดตูด ดูดตูดเหรอ
ดูดดูดไหมเก็บไว้ดูด มันแบนเราแบนแบนเราแบนดูดสองทีได้นะเพราะว่าถ้าเกิดหน้ามันดีเคอ่ะ
เออ
จะเบสหรอแต่จะเบสซัดก็ได้นะแล้วแต่พี่
เออจะไอ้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 นี่ก็ได้นะดูดดูดตูดสองทีได้นะ อ่ะแล้วเรา
ใช่แล้วก็บับบับโจกึม
บัฟ บัฟบัฟถูกป่ะ
ใช่ แล้วพี่ก็จั่วเฮ้ยไปใจเย็นพี่สอน
บัฟ
หยิบ
บัฟใช่ไหมอ่ะแล้วพี่ก็พี่ก็
มา จั่วมาไม่ไม่ดูดิจั่วมาอะไรก็ได้พี่
โจเวทเหรอ
จั่วเบสจั่วอะไรมันก่อนก็ได้
อ่าอันนี้ฟาดหน้านะหรือฟาดหน้า
ฟังนะอุ้ยมือเต็ม
เชี่ยมือเต็มไอสัตว์
ไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเลยเจ็ดแล้วเนี่ยตาหน้าเราก็ดูดตูดเบสก็ชนะแล้วป่ะ
มันเคลียร์ไม่ได้แล้ว มันตีหน้าแล้วมันดีเค วิเทรด
เทรดเหรอเทรดก็ออนนะดิ
แสดงว่าไม่มีดีเคนะเทรดแสดงว่าไม่มีดีเคเนี่ย
เชี่ยคาบาทัว เอา มึงเอามึงคนยังไงเนี่ยโอ้ย
อ้าว ห่วงมีดไงพี่ต่อ <laughs> ลืมสองแล้วพี่
อ่า อ่า
วิ
อุ๊ย
มูนออฟ
อุ๊ย อย่างเงี้ยต้องมีตัวยืนสักตัวหนึ่งอ่ะ
เศร้าอ่ะพี่สอนพี่สอนอีเลเมนต์ไม่มากดเขาตั้งนานแต่ว่า
เออ element ไม่มาถ้า element มาชนะไปแล้วเนี่ยเธอหน้าต้องฮิวป่ะ
ตายไปนานแล้วพี่
ตายได้นะเนี่ยเธอหน้าเนี่ยถ้าไม่เคลียร์ แต่เราดูดตูดคาบาทัวได้ทีหนึ่งนะ
ตัวตัวเดียวยังไงดิเราเราต้องลำมาแล้วปะไม่น่าตายแล้ว
ลำอะไรอ่ะลำไอ้เนี่ยเหรอ
จะแต่ลำยังไงอ่ะ
ไม่มีไม่มีนี่จะลำยังไงประเด็นอ่ะ พี่ว่าเราเล่นอย่างนี้ได้นะ เราเราเสือใช่ป่ะเราเสือแบน
แล้วดูดเหรอ
เราเสือแบนแล้วก็ดูดตูดใส่เสือไปเลยอ่ะ
<laughs> ได้นะ
ได้ป่ะ
ได้ได้
ถูกป่ะเพราะว่ามันจะ
ก็คือถ้าเขาไม่มีดีเคแสดงเขาไม่มีตลอดไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกไหม
ไปไปพี่ได้ก็ได้นะ
อ่าเดี๋ยวนะมันต้องอ่าต้องแบรนด์ถูกไหม
อ่า
แบรนด์แล้วเสือ
เสือ แล้วก็ดูด
เออแล้วก็ดูดตูดดูดตูดใส่เสือถูกป่ะ
ใช่แล้วเราก็วิ่งใส่ไปเลยก็ได้นะ
อืม
ถ้ากลัวตายก็ฮิวครับ
เออ ถ้ากลัวตายก็ฮิวตัวเองนะรับสิบสิบเก้า damage แม่ง
ฮิวฮิวฮิวเพราะว่าวิกวิกมันไอ้นี่อยู่แล้วอะ
ฮิวแบบสามป่ะล่ะฮิวหกฮิวหกป่ะล่ะ
ตายอยู่แล้วพี่สอนเรามีเบสมันตาย
กูว่าฮิวหกดีกว่ากูว่าฮิวหกดีกว่า
ไม่ ฮิว
ฮิวหกได้จั่วด้วย
อ่ะได้ได้ฮิวหกก็ได้ นี่ไงไม่จั่วก่อน
โอ้โห
นี่ไงร้องไห้แล้วไม่ยอมจั่วโอ
มันไม่ได้อยู่แล้วป่ะ
้ นี่ไงพี่สอนเราจะได้ลงเธอหน้าแล้ว
โอ้โหเธอหน้าตายเลยหรือเปล่ายี่สิบห้า
<laughs>
แต่ไม่น่าตายเธอหน้าเราน่าจะชนะเราเล่นใบนี้ใช่ป่ะแต่เราไม่มีนากาเล่นแล้วอ่ะโอ้โห
อะไร อุ้ย
เขาจะคู่ครัว เอ่อ
เราไม่มีใบอ่ะพี่อุ้ย
โอ้โหเต็มข้อ
พี่สอน
ไอ้เชี่ยมันจัดเราเต็มข้อ
มัน หาเกิน
อ้าว
อ้าว
อ๋อแต่มันได้อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่ามันมาอีกทีนึงอ่ะ
อ้าวไม่ครบไม่มี
อุ้ย
ไม่มี
รีเท่าปะเนี่ยพี่สอน
เดี๋ยวนะ
ลงไปก่อนพี่ลงไปก่อนพี่
เราลงเราลงนี่ก่อนวิญญาณแสงสว่างก่อนถูกไหม
ได้
วิญญาณแสงสว่างอ่าแล้วก็บัฟ บัฟ
บัฟ
บัฟบัฟ
บัฟใช่แล้วพี่ก็ลงนากาไปตัวหนึ่งพี่
อ่านากาจั่วถูกป่ะไอ้นากาจั่วนากาถูกป่ะ
ครับ ใช่นากาจั่วครับ
อ่านากาจั่วนากา
ใช่
อ่าโอเค อ่าแล้วเราก็บัฟบัฟถูกไหม
บัฟครับ
บัฟ
ได้
บัฟเป็นเท่าไหร่เป็นเก้าแล้ว
แล้วก็บัฟต่อไปเลยพี่
สิบสิบเอ็ด บัฟชนะแล้วนี่บัฟบัฟแล้วก็เบสถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
บัฟ
เฮียของจริง
บัฟแล้วเราก็เบส แล้วก็เบหน้าไว้
ดีแหละแกะแข็งแรง
ตึ้ม เรียบร้อย โอ้โหเนี่ยสายรำก็มา
เนอะแกะใส่วิกไงพี่สอน
ไอเออแกะใส่วิกว่ะ เออมาอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง โอ้เกมเดียวก็สิบสามนี่แล้ว
สวัสดี ทำอะไรกันครับ
อัดคลิปอัดคลิปค่ะพี่เอียบ
สวัสดีครับ
มามาเอียบใครเอียบใครมาช่วยกันรำมาช่วยกันรำมาช่วยกันรำ
เย้ยใคร
ลำอะไรครับปรี
รำนากาดิเดี๋ยวนี้เขา deck มันสมองไม่ได้เล่น deck อะไรนะโลกตีตีตีอย่างเดียวนี่ก็เรียกว่ารำนากา
เอาเรื่องพี่ชาย
นี่เดี๋ยวพี่สอนจะไปใส่ชุดไทยด้วยนะ
ดีแล้วที่ใส่วิกอะ
เออเป็นแกะใส่วิกอะเอียบใครรู้จักเปล่า
แกะใส่วี
มิสเตอร์ปิ่นโตอ่ะ
ตัวปลอมมาอุ๊ยพี่สอนมืออย่างนี้
มืออย่างนี้ไม่ได้เฮียอะไรเลยแพ้ต้องทิ้งหมดเหลือหนึ่งไปเดียว
ชนะชนะเอ้ยไม่เก็บขวาเหรอ ขวาเก็บได้นะ
นี่เหรอ นี่นะ
จะไม่เก็บก็ได้แล้วแต่พี่ถ้าพี่อยากหาไปจั่ว
หาวิกหาอะไรมาใส่ดีกว่า
ได้ได้ได้แล้วหาวิก
เออเป็นนี้มันโง่
ใส่วิกมันคันหัวนะพี่พวกนี้
เออมันคันหัวบางบางคนใส่ใส่วิกแปดเก้าอันเลยนะ
พี่
นี่ไง
พี่สอนแต่แต่ว่าแกะตัวเมื่อกี้ใส่วิกสิบสามอันนะ
<laughs> โคตรเอาอ่ะเป็นคิงเลยอ่ะ นี่ไอ้ว่าไอ้กรนี่แม่งหัวยาวแล้วไอ้ที่มันยาวกว่ากรอีกลงได้เลยปะเนี่ย
ลงได้ลงได้พี่
โอ้เด็กนี้แม่งก็ต้องรอวิกขึ้นถ้าวิกไม่ขึ้นก็คือแตกถูกป่ะ
ตัวเด็ดเลยตัวเนี้ย วิกวิกไม่ขึ้นก็เล่นได้พี่เล่นแบบ
โอ้
tempo อ่ะ มาเราเราเราชนะเพราะว่าศาสตราจารย์พี่ตัวตัวดอกสี่อ่ะมันเก่ง
การ์ดจวน อืม
อ๋อศาสตราจารย์เนี่ยนะ
การ์ด
school teacher นะ
ได้แบบไว้สลับแรกหรือว่า
การ์ดจวนเราเยอะแยะ
เชี่ยเจอบิ๊กว่ะเจอบิ๊กว่ะนี่เราเราต้องเราต้องคอยนี่ว่าคอยคอยจวดเลยป่ะ
อะไรพวกนี้ไงพี่สอน วิก
อุ้ยวิกวิก
คอย
วิก
อุ้ยวิก
วิกวิก
ก็ไม่ต้องไม่ต้องพี่ก็เล่นแค่นากา
ถ้างั้นต้องเอามันกรัม ถ้างั้นต้องมันสกัม
ใช่
ต้องเอามันเซียกัมไป
ใช่มาเซียกล้ามแล้วเธอหน้าเราจะลำเลยพี่
โอ้ย นะ
ขวาเอ้ยกลางกลาง
ขวา
พี่
เอ้ยขวา
ขวา
ชอบขวาว่ะพี่ชอบขวาเพราะว่าเดี๋ยวมันก๊อปปี้อันนี้ไป refresh mana
ก็ดี ซ้าย อ่า
ขวาขวาเธอหน้าเราลำเลยพี่
ได้ จริงเหรอคือนั้นเราจะรำได้เลยเหรอ
ลำได้ลำได้ ลำตัดอ่ะพี่สอนลำตัดเลยอ่ะ
โอเคเธอหน้าก็คือเราลงใบนี้ถูกป่ะแล้วเราเราใบนี้แล้วศูนย์ถูกไหม
แล้วก็ศูนย์คอยพี่แล้วมานาเราจะกลับมา แล้วเราก็เล่น regen พี่
โอเคโอเคเอาไปโอเคมาเข้า turn เข้า turn เราลำกัน
อ่าเดี๋ยวรอดูล่างเดี๋ยวจะบอก
เราลดราคาเราลดราคาเอาไปลดราคาก่อนถูกไหม อ่ะมา
ใช่ใช่
โอเคไป
อ่าลงลดราคา
จ่ายลดราคาเรา buff ถูกไหม
ใส่วิก
ใส่วิก
ใช่ใช่
อ่ะแล้วก็คอย
คอยพี่ ครับผม
คอยอ่ะแล้วก็
ลงตัว regen
แล้วก็ตัว regen refresh mana กลับมา
อืมแล้วก็ buff วิกต่อ
อ่ะแล้วเราก็ buff วิก อ่ะแล้วเราก็
แล้วเราอ่า buff วิก
copy regen ขึ้นมา copy regen ขึ้นมาถูกไหม
อ้าวพี่สอน
อะไรถูกแล้ว
อ๋อเรามีวิกเดียวเอาก๊อปปี้ไปพี่ก๊อปปี้ขึ้นมาเรามีวิกเดียวนี่หว่าลืม ก๊อปมาพี่ก๊อปก๊อปเลยพี่ก๊อปตัว
อะไรนะ
regen ขึ้นมาพี่
เออ copy regen ขึ้นมาถูกป่ะแล้วเราก็ใส่วิกไปอีกถูกไหม
แล้วก็ลงต่อ ใช่ครับแล้วก็ regen ต่อพี่
อ่า แล้วก็ regen ต่ออ่าแล้วเราก็ใส่วิกเข้าไป
ใช่
เออแล้วเราก็
แล้วเราก็จั่วนากา
จั่วดากาขึ้นมา
แล้วเราก็ใส่วิกเข้าไป
อ่า แล้วก็ใส่วิกเข้าไปเห็นไหม นี่เราก็ใส่วิกเข้าไป
โอ้โห
โอเคเราก็พอแค่นี้
ไปพี่สอน
อุ้ยเราโกงไหมวะเนี่ย
ไอ้พี่สอนดูดิ turn
<laughs> ไอ้เหี้ย What the fuck
นี่ยิ่งกว่าเอ็ดวินอีกนะจะบอกให้ไฮโลยิ่งกว่าเอ็ดวินอีกนะ
โคตรใหญ่เลย
วางแผนกันมานานสินะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยล้มไปเลยปะน่ะ
มันมันรู้ว่ามันตายแล้วอ่ะโอ้โห
มันมันไม่รู้ตัวเหรอ
หรือมันอาจจะยังไม่ตายพี่สอน
ตายตายมันเอาอะไรมารอดอ่ะ เนี่ยมันเอาอะไรมารอดอ่ะกูตีสองจังหวะ โอ้ยมันอาจจะ
เออ
ไม่ไม่มันออเดอร์พี่มันออเดอร์ดีพี่มันมันจะติด
ไอ้นี่ป่ะ
พี่สอนไม่พี่สอนต้อง buff ก่อนพี่
อ่ามันมันมัน มันมันจะติดไฟก่อนพี่พี่ก็แค่ลงไปก่อน
ไม่ไม่ไม่เราแค่ buff พี่สอนไม่ต้องไม่ต้องลงพี่พี่แค่ buff อุ้ยไม่ได้แล้วดิไอตัวนี้มันหกนี่หว่า
ไม่ไม่เดี๋ยวเราเราลำกลับได้เราลำเราลำตัดได้
ไม่พี่พี่พี่ต้องลงตัวหนึ่งครับเพื่อเพื่อพี่ที่จะรีเท่าอ่ะไม่ได้เนี่ยว่ะไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ lethal พี่สอนต้องลงตัวจั่วนากาพี่แล้วพี่ก็ buff ไปพี่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่พี่พี่ต้อง buff สอบซากอนอ่ะ buff ตัวตัวสอง
ไม่เราไม่เช็คไม่เช็คระเบิดก่อนเนาะเราไม่เช็คระเบิดก่อนเนาะ
ไม่ไม่พี่ถ้าเช็คระเบิดเราจะโดนเอ็กโพไงเอ้ยเราเราจะโดน freezing trap ด้วยเราต้องเอาสองตัว
อ่ะงั้นงั้นเราก็เอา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 พิเศษอะตีห้าสองถูกปะ เอาอันนี้ตีห้าสองก่อน
ใช่พี่
อ่าได้ได้อ่ะ
แล้วก็ลงสามสี่ไปบัฟไอ้ตัวนั้นพี่
อ้าว
อ่ะถ้างี้เราตีตัวนี้เราตีตัวนี้เราตัวนี้ตีเช็ค explosive จบเลยถูกปะ
ครับอ่ะ
ไม่จบดิจบที่ไหนอะ
มันเป็นไอแท็บดีพี่สอน แง่
อ่ะไอ้แท็กเขาไม่เป็นไรดิไอ้แท็กเขาไม่เป็นไรเพราะตัวนี้มันติดมันติดไอ้นี่อยู่แล้ว
จั่วจั่วพี่สอนจั่ว
ถูกไหม เราจั่วนาก้าขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เล่นไอ้นี่ไปเลยก็ได้
มา อ่ะ
ตอนแรกว่าจะบอกให้เล่นดอกหนึ่งดีกว่า
แล้วก็ลงนากา
อ่ะแล้วลงนาก้าไปอ่ะไม่เป็นไรถูกปะ
อ้าว ไม่ไม่ไม่ต้องลงนากาพี่เราติดวิกไม่ได้อืม
ไม่ถ้าลงถ้าลงถ้าลงดอกหนึ่งอะเราติดปิ๊กได้นะรู้เปล่า
ก็ไม่ไม่ต้องติดก็ได้พี่วิ่งตัวเดียว
ตีดักตีดักตีได้ damage เพิ่มตั้งสองคุณไม่ชอบเหรอครับ
นี่เหลือเจ็ดแล้วเนี่ยมันจะล้มแล้วเนี่ย สิบเอ็ดเลือดแก้ยังไงอะตอนเนี้ย แก้ยังไงเนี่ยตอนเนี้ย
เจ้าน่ารักมาก
แล้วแม่งก็เรียกไอ้เสือมาเอา
<laughs> พี่สอนเจอเจ้าน่ารักมากเป็นท้อนไงเป็นหมูอุดอุด
อ่ะอ่ะอันนี้เราแพ้อย่างเดียวเราแพ้อย่างเดียวแพ้แค่
อุ้ย
ถูกไหม
ไม่แพ้หรอกพี่พี่ก็แค่เอาสามสี่ตีหน้าแล้วพี่ก็ซัดหน้ามันแค่นั้นเอง
ถูกปะแค่เอาก็เช็คฟรีก็ชนะแล้วเนี่ย
ใช
ใช่
่
อ่ะพี่ก็แค่หนึ่งพี่ก็แค่หนึ่งก่อน
มัน ใช่
พี่ก็เช็คก็พี่หนึ่งก่อนถูกไหม
เลย
ใช่
อุ้ย
อ่ะไม่
ใช่ใช่
พี่สอน
ต้องแล้วนี่ก็ตี
ใช่ใช่
เดียว
เฉยๆตีเฉยๆก็ชนะนี่หว่า ชนะแล้วเหรอ
ดีเฉยๆก็
เนี่ย
ชนะแล้วเหรอ
โอ้ยง่ายเกิน
ง่ายเกิน
โอ้โหเรียบร้อยได้คลิปได้คลิปเรียบร้อย
ง่ายเกินพี่สอน
มึง ยี่สิบนาทีพอดี
เทิร์นสองเบิ่มเบิ่ม
โอเคขอบคุณน้องไผ่ครับ
ไปเช็คอินยัง
ครับผม